ค่ะนักเรียนในบทที่สี่ศาสนิกชนที่ดีนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องศาสนพิธีนะลูกนะว่าศาสนพิธีเนี่ยคืออะไรนะคะแล้วศาสนพิธีเนี่ยเราจะต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะลูกเราไปดูเนื้อหากันเลย ศาสนพิธีศาสนพิธีนะลูกนะหมายถึงพิธีทางศาสนานะคะที่กำหนดให้ผู้ที่นับถือศาสนาเนี่ยได้ยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างเดียวกันนะคะซึ่งการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเนี่ยในบางสถานที่ลูกบางสถานที่เนี่ยได้มีการปฏิบัติอย่างผิดพลาดและคลาดเคลื่อนกันไปบ้างนะลูกนะซึ่งทำให้เกิดการปฏิบัติกันอย่างผิดๆตามๆกันมานะคะจึงจำเป็นที่เราทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องศึกษาว่าศาสนพิธีที่ถูกต้องเนี่ยมีแนวทางการปฏิบัติยังไงนะลูกนะเพื่อเราเนี่ยจะได้นำไปใช้ในในอนาคตของเราได้นะลูกนะจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ว่าศาสนพิธีเนี่ยการปฏิบัติที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไงนะคะเราจะได้รู้กันนะลูกนะอ่ะอย่างแรกเรามาดูในส่วนของการอาราธนาศีลและสมาทานศีลกันนะคะในหนังสือสังคมศึกษาของเรานะคะจะอยู่ในหน้าที่หกสิบสามนะลูกนะอ่ะศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับการเจริญพระพุทธมนต์นั้นเนี่ยเราจะต้องทำการอาราธนาศีลและสมาทานศีลกันก่อนทุกครั้งนะลูกนะแล้วการอาราธนาศีลคืออะไรการอาราธนาศีลก็คือการขอศีลจากพระภิกษุสงฆ์นะคะส่วนการสมาทานศีลเนี่ยการสมาทานศีลคือการรับเอาศีลไปเป็นข้อปฏิบัตินะลูกนะซึ่งวิธีการอาราธนาศีลและการสมาทานศีลเนี่ยปฏิบัติกันดังนี้ลูกอย่างแรกเลยลูกนักเรียนดูในหนังสือเลยนะคะอย่างแรกเนี่ยก่อนการอาราธนาศีลเนี่ยเจ้าภาพหรือประธานของงานเนี่ยจะทำการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนนะลูกนะจากนั้นเนี่ยมัคคทายกเนี่ยหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายให้อาราธนาศีลเนี่ยจะนั่งคุกเข่าต่อหน้าพระประธานสงฆ์นะคะโดยให้กราบเบญจางคประดิษฐ์ก่อนสามครั้งนะลูกนะแล้วประนมมือนะคะตั้งตัวตรงจากนั้นก็กล่าวคำอาราธนาศีลกันได้เลยนะคะคำอาราธนาศีลนะลูกนะนักเรียนดูในหน้าที่หกสิบสี่นะคะคำอาราธนาศีลเนี่ยจะขึ้นที่ว่ามะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสารเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะติสารเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ เมื่อมัคคทายกอาราธนาศีลเสร็จแล้วนะลูกนะ พระที่เป็นประธานของสงฆ์เนี่ยจะหยิบตาลปัตรนะคะ ยกขึ้นไว้ข้างหน้า แล้วกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้านะลูกนะ เมื่อพระสงฆ์สวดจบสามจบแล้วเนี่ยฆราวาสหรือพวกเราเนี่ยจึงกล่าวตามพระสงฆ์นะคะ ซึ่งกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้าอย่างที่เราได้เรียนมาแล้วนะลูกนะ ซึ่งคำนมัสการพระพุทธเจ้าคืออะไรจำได้ไหม คำนมัสการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะคะ การตั้งนะโมสามจบคือคำนมัสการพระพุทธเจ้านะลูกนะ ซึ่งหลังจากกล่าวคำนมัสการพระพุทธเจ้าเสร็จแล้วนะคะ พระสงฆ์เนี่ยจะสวดบทไตรสรณคมนะคะ เมื่อพระสวดให้เราเนี่ยสวดตามพระสงฆ์นะลูกนะ พระภิกษุสงฆ์จะสวดต่อท้ายด้วยคำว่านักเรียนดูในหนังสือ ติสรณคมนางนิธิตังนะคะ ส่วน เราเนี่ยผู้อาราธนาศีลว่าอามะพันเตนะลูกนะนักเรียนดูในหนังสือเลยนะคะ บทสวดไตรสรณคมนะคะอ่ะต่อไป นักเรียนเปิดไปในหน้าที่หกสิบหกลูกในขั้นตอนต่อไปนะคะ พระสงฆ์ก็จะให้ศีลที่เราได้อาราธนาไว้ครั้งละหนึ่งข้อนะลูกนะ ผู้รับศีลเนี่ยจะต้องว่าตามพระสงฆ์ด้วยความตั้งใจว่าจะนำศีลที่เรารับไปนั้นเนี่ยไปปฏิบัติอย่างจริงจังนะคะ ซึ่งการสมาทานเบญจศีลกล่าวยังไงลูกนักเรียนดู ก็เหมือนบทสวด ศีลห้าของเรานั่นแหละนักเรียนอ่ะ บทสวดจะมีการสวดยังไงนักเรียนฟังดูในหน้าที่หกสิบหกตามเลยนะคะ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อันนี้คือคำสมาทานเบญจศีลนะคะ เมื่อสมาทานเบญจศีลเสร็จแล้วเนี่ยพระสงฆ์ก็จะสวดอานิสงส์ขอศีล ซึ่งมีใจความสำคัญว่า บุคคลจะถึงสุคติโลกนะคะ จะได้โภคทรัพย์ จะถึงพระนิพพานเพราะศีลนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เมื่อพระสงฆ์สวดจบเนี่ยให้นักเรียนตอบรับว่าสาธุนะคะ แล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้งนะลูกนะที่เราได้เรียนมาแล้ว เป็นอันเสร็จพิธีการสมาทานศีลนะลูกนะ ต่อมาเรามาดูการอาราธนาธรรมลูก การอาราธนาธรรมเนี่ยหมายถึงการกล่าวขอให้พระภิกษุแสดงธรรมให้เราฟังนะคะ ซึ่งการอาราธนาธรรมเนี่ยจะทำหลังจากที่ได้กล่าวอาราธนาเบญจศีลนะคะ และสมาทานศีล การอาราธนาธรรมเนี่ยจะกระทำหลังจากที่ได้กล่าวอาราธนาศีลและสมาทานศีลนะคะ แล้วนะลูกนะ โดยไม่ต้องกราบอีกครั้งนะคะ คำอาราธนาธรรมมีดังนี้ลูก
พรหมา จะ โลกาธิปติ สหัมปติ กัตอัญชลีอัญจิวรัง อายาจาถะ สันตีถะ สัตตปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกัมปิมัง ประชัง
เมื่อกล่าวอาราธนาธรรมจบแล้วเนี่ยพระภิกษุก็จะแสดงหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะลูกนะ เมื่อจบแล้วเนี่ยก็ให้ผู้ฟังธรรมหรือเราเนี่ย ก้มกราบลงสามครั้งนะลูกนะ แล้วถวาย เครื่องกันเทศนะคะ เครื่องกันเทศก็คือสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับพระสงฆ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังฆทานอะไรก็ได้นะลูกนะ ที่เตรียมไว้นะคะ พระภิกษุก็จะแสดงธรรม พระภิกษุที่แสดงธรรมเนี่ยจะให้พรแก่ผู้ทำบุญนะคะ ให้ผู้ทำบุญกรวดน้ำและตั้งใจรับพรจากพระภิกษุสงฆ์ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีเลยนะลูกนะ ต่อไป ต่อไปเรามาดูในส่วนของการอาราธนาพระปริตรนะคะ การอาราธนาพระปริตรเนี่ยเป็นการขอให้พระสงฆ์สวดมนต์นะคะ ถ้าสวดในงานมงคลเนี่ยเราจะเรียกว่าการเจริญพระพุทธมนต์นะลูกนะ แต่ถ้าสวดในงานอวมงคลหรืองานศพเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสวดพระพุทธมนต์นั่นเองนะคะ ซึ่งการอาราธนาพระปริตรเนี่ยจะทำหลังจากที่อะไรคะ หลังจากการที่เราเนี่ยได้สมาทานศีลนะคะ เมื่อพระให้ศีลจบแล้วเนี่ยผู้อาราธนาเนี่ยจะกล่าวคำอาราธนาพระปริตรนะลูกนะ หลังจากนั้นเนี่ยพระสงฆ์ก็จะเจริญพระพุทธมนต์นะคะ ผู้ร่วมพิธีเนี่ยจะนั่งพับเพียบประนมมือด้วยความเคารพนะคะ ซึ่งคำอาราธนาพระปริตรเนี่ยมีคำกล่าวดังนี้ลูกดูในหน้าที่หกสิบแปดนะคะ วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติจิตถิยาสัพพะทุกขวินาสายะปริตังพรูทะมังคะรัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตังพลูทมังครัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาสายะปริตังพลูทมังครังนะคะ อันนี้ก็คือคำอาราธนาพระปริตนะลูกนะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของระเบียบพิธีและการปฏิบัติตนในวันธรรมสวนะนะคะ วันธรรมสวนะคืออะไรลูกวันธรรมสวนะเนี่ยคือวันที่ พุทธศาสนิกชนเนี่ยจะมาสนทนาธรรมนะลูกนะ ฟังธรรมนะคะ คนส่วนใหญ่จะเรียกวันนี้ว่าวันพระนะคะ ได้แก่วันขึ้นแปดค่ำวันขึ้นสิบห้าค่ำวันแรมแปดค่ำและวันแรมสิบห้าค่ำของทุกเดือนนะคะจำไว้ว่าวันธรรมสวนะนั้นคือวันพระนะลูกนะ ซึ่งวันธรรมสวนะเนี่ยเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เนื่องจากพระพุทธเจ้าเนี่ยได้ทรงบัญญัติไว้ว่า ให้เป็นวันที่พุทธศาสนิกชนเนี่ยได้สนใจในการปฏิบัติธรรมนะลูกนะและสร้างคุณงามความดีเป็นพิเศษยิ่งกว่าวันอื่นๆนะคะ ซึ่งมีระเบียบและวิธีการปฏิบัติดังต่อไปนี้ลูก ดูในหนังสือหน้า หกสิบเก้า นะคะ หนึ่งคือไปวัดในวันพระนะคะ และบำเพ็ญความดี เช่นการทำบุญตักบาตรบริจาคทรัพย์แก่คนยากจน หรือการบริจาคบำรุงวัดนะลูกนะ ตั้งใจรักษาศีลให้บริสุทธิ์ตลอดทั้งวันนะคะ สอง ไม่ทำชั่ว เช่นดื่มสุราเมรัยนะคะ ไม่เล่นการพนัน ไม่พูดปดมดเท็จ หรือไม่ฆ่าสัตว์และทำลายชีวิตผู้อื่นในวันธรรมสวนะหรือวันพระนะลูกนะ และสามสุดท้ายคือทำความดีนะคะ เช่น มีความเมตตากรุณาให้กับผู้อื่น ให้กับบุคคลโดยทั่วไปนะคะ มนุษย์สัตว์นะคะ รู้จักอ่านหนังสือธรรมะสนทนาธรรมกับผู้รู้ธรรมนะลูกนะ ซึ่งถือว่าเป็นการได้ขัดเกลาตัวเอง ขัดเกลาจิตใจของตัวเองนะลูกนะ ทำความสะอาดบ้านเรือนให้น่าอยู่ ก็ถือเป็นการทำความดีแล้วนะคะลูก ซึ่งระเบียบพิธีและการปฏิบัติตนในวันธรรมสวนะเนี่ยพุทธศาสนิกชนชาวไทยเนี่ยได้ถือว่าเป็นประเพณีปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนานมากเลยลูก ซึ่งจะเกิดซึ่งวิธีที่ทำเนี่ยจะส่งผลให้เกิดความสุขสงบทางกายและใจนะคะ และส่งผลให้เกิดความเจริญก้าวหน้าทางด้านชีวิตนะลูกนะ และความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปฏิบัติสืบต่อไปนะคะ ดังนั้นลูกนักเรียนทุกคนควรที่จะ รู้เกี่ยวกับหลักศาสนพิธีทางพระพุทธศาสนา และวิธีการระเบียบวิธีการปฏิบัติในวันธรรมสวนะหรือวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ เพื่อในอนาคตเนี่ยเราจะได้นำไปประยุกต์ใช้และไปเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตต่อไปนะลูกนะ ฟังคุณครูมาจนจบคลิปวิดีโอแล้วนะลูกนะ นักเรียนหากนักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะลูกนะในคลิปวิดีโอนะคะ ประกอบกับดูในหนังสือประกอบด้วยนะลูกนะหนังสือสังคมของเรานั่นเองนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้เรื่อยๆนะลูกนะเผื่อในชีวิตประจำวันเราเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะคะ ทุกสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยในอนาคตเราจะได้นำไปปรับใช้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักเรียนขาดไม่ได้เลยคือ การรู้จักทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะลูกนะเพื่อเราจะได้จำได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ครูขอบคุณพวกเรามากที่ตั้งใจเรียนและตั้งใจดูคลิปวิดีโอของครูจนจบนะลูกนะ แล้วในคลิปวิดีโอถัดไปเราจะเจอกันในเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ